วัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจ๊นงค์ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า มาถึงแล้วค่ะ แสงเทียนบีชรีสอร์ทนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นห้องพักของเจ๊นงค์เด้อเพื่อนๆ เด้อนะคะ เป็นห้องพักของสไตล์เจ๊นงค์นะคะเพื่อนๆ DR5 นะคะ มา มา เข้ามาเบิ่งในห้องว่ามีหยังแหน่เพื่อนๆ จ๋า เข้ามาดูในห้องนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ โอ้ย เตียงนอนเพื่อนๆ จ๋า เบิ่งติล่ะ นอนสนุกเลยกับโซเฟียกับจัสมินมื้อนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้นงก็สินอนกับหลาน ให้แม่เพิ่นนอนหั่นเนาะเพื่อนๆ เนาะ เห็นบ่ <laughs> ห้องสุดยอดเลยเพื่อนๆ จ๋า ห้องสุดยอดเลยนะคะ ค่าห้องอ่ะ คนละ 2,500 เพื่อนๆ จ๋า ต่อหนึ่งคืนนะคะ 2,500 นะคะ ต่อหนึ่งคืน แล้วก็มีอาหารเช้าแล้วก็เย็นให้เนาะเพื่อนๆ เนาะ สัมภาระก็จะอยู่ตรงนี้เด้อเพื่อนๆ สัมภาระนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะ แล้วก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นร่มให้ แล้วก็ห้องน้ำเพื่อนๆ จ๋า ห้องน้ำกว้างกว้างนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยอ่ะ ชอบถูกใจมากเลยอ่ะ สะอาดสะอ้านจังเลยนะคะ แล้วก็ห้องนอนนะ อื้อหือ สุดจัดประหลัดบอกเลยเพื่อนๆ จ๋า ห้องนอนสะอาดสะอาดนะคะ สะอาดมากนะคะ อันนี้เป็นทีวีนะเพื่อนๆ เนาะ เป็นทีวีก็ทีวีบักใหญ่เพื่อนๆ ให้เฮาได้เบิ่งนะคะ แล้วก็นั่งเล่นนั่งหยัง มีกระติกน้ำร้อนให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ มีกระติกน้ำร้อนให้เนาะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้นะคะ แล้วก็แก้วกินน้ำเพื่อนๆ จ๋า แก้วกินน้ำ มีกาแฟพร้อมนะคะ มีถ้วยกาแฟให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ขาตั้งกล้องเจ๊นงเอามาเองเด้อเพื่อนๆ เด้อ อันนี้เป็นทีวีนะคะ แล้วก็ตะกร้านี่ก็มีแต่ขนมเพื่อนๆ จ๋า โอ้ย ฮู้ใจน้องจัสมินหลายนะเพื่อนๆ เนาะ สิกินอีหยังของเขาแหน่บุนี่เนาะเพื่อนๆ โรงแรมน่าอยู่มากเพื่อนๆ น่าอยู่จริงๆ นะคะ โรงแรมน่าอยู่จริงๆ นะคะ ก็สิอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆ จ๋า เอาการ์ดมาให้ เป็นอาหารเช้าเด้อเพื่อนๆ เด้อนะคะ กินอาหารเช้านะคะ อาหารเช้า แล้วค่อยลงไปกินนะเพื่อนๆ เนาะ พอดีน้องเพิ่นเอารถไปติดต่ออันหน้าลงเคาน์เตอร์อยู่เนาะ เพิ่นไปจองหม่องนั่งนะคะเพื่อนๆ เจ๊นงก็เลยบอกว่าเอาน้องไปนำเด้อ แม่สิรีวิวห้องให้เพื่อนๆ เบิ่งซั่นดอก งามบ่เพื่อนๆ จ๋า งาม พอใจหลายนะคะ หม่องจัสมินนอนนะเพื่อนๆ เด้อ อันนี้เจ๊นงสินอนกับน้องพลอยแล้วก็น้องโซเฟียนะเพื่อนๆ เนาะ สุดยอดเลยเพื่อนๆ จ๋า อุ้ย ดีใจนะคะ ได้มาเที่ยวนะคะ คืนละ 2,500 พร้อมอาหารก็บ่แพงดอกเพื่อนๆ จ๋า มันเป็นหม่องเที่ยวเนาะ อาหารเขาก็แพงแพงเด้เพื่อนๆ อยู่นี่ แต่ว่าก็เขาเฮ็ดเป็นเซตมาเลยเนาะ ทำเป็นโปรให้เราเลยนะคะเพื่อนๆ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เนาะ แสงเทียนบีชรีสอร์ทเด้อเพื่อนๆ เด้อนะคะ รีสอร์ท มันเป็นโรงแรมเพื่อนๆ จ๋า แบบข้างหน้าแฮงงามเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวนงสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพื่อนๆ จ๋า คลิปนี้ EP นี้สิเอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ เด้อ รีวิวห้องให้เบิ่งประมาณส่ำนี้แล้วเนาะเพื่อนๆ เนาะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า EP หน้านะคะ ชอบกดไลค์นะคะเพื่อนๆ จ๋า ชอบกดไลค์นะคะ ใช่กดติดตาม อย่าลืมสไตล์เจ๊นงเด้อเพื่อนๆ เด้อนะคะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้นำเด้อเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าเด้อเพื่อนๆ เด้อ คลิปนี้ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ